แซ่บเนาะ หอมหอม นะ
กินผู้ เดี๋ยวมันจะแซ่บพะโล้ คำใหญ่หมด
มันแซ่บเด้
กินง่ายเนาะ
มันจักสามคำพี่น้อง อิ่ม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ มากับยายหลอนคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูบ้านๆแซ่บๆเลย ซุปบักเขือพี่น้อง อุ้ย ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทูได้ไหมเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องอย่ามองข้ามเด้ เมนูบ้านเฮาใส่ป่นปลาทู โอ้ย
หิวข้าวแฮง
หิวข้าวแฮงพี่น้อง มีอิหยังก่อนนี่
บ่ได้เฮ็ด
ดอกแคพี่น้อง ดอกแค
ลวกดอกแค
กินแคหลายมันจงสิมีคนแค
แม่น
บักแตง บักถั่วพู ต้มหน่อไม้ โอ้ แล้วก็อิหยังนี่ ผักอิหยังนะ ผักกาดจอง
ผักกาดจองลวก
หมากโงงิ้ว พี่น้อง อิหยังนี่
ส้มผัก
ส้มผักบัว เอาแม่กินเลยดีกว่าแม่
มา มาพี่น้อง โอ้ย หิวข้าว แซ่บๆนำกันเด้อ
อุ้ย คำไม่ใหญ่ดอกบาดนี่ เลือกกินก่อนโลด อิหยัง จะกินหยังก่อน
กินป่นแล้วก่อน
กินป่นก่อนนะพี่น้อง
มา มา แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ผมใส่บักเขือแล้วผมเอา
หิวข้าว หิวข้าว
นี่ แซ่บของแท้เลย
คัก
ผักหลายอย่างนะ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนเนาะ
หอมงาบ่
หอมงา ใส่งาพอบ่ อันนี้ป่น
บ่ให้พลาด
ป่นปลาทูพี่น้อง
ใส่ค่ะ บ่ให้พลาด ใส่งาไหม
บ้านๆพี่น้อง เมนู อย่ามองข้ามเด้อ แซ่บเนาะ หอมหอม นะ
กินผู้ เดี๋ยวมันจะแซ่บพะโล้ คำใหญ่หมด
มันแซ่บเด้
กินง่ายเนาะ
มันจักสามคำพี่น้อง อิ่ม ปลาทูก็มี ซุปบักเขือแซ่บนะ
แมงไม้ มีแมงไม้บ่
คุ้ยคำใหญ่ๆแน่ มันจึงแซ่บ
มันสิแค้น
<laughs> ยายว่ามันสิแค้น เนาะ เอาคักโลด มันแซ่บอีหลีพี่น้อง คำหน่อยเพราะว่ามันบ่แซ่บเลย ถ้วยบักใหญ่เนาะ ป่นปลาทูก็พอป่นปลาทูพี่น้อง เมนูระดับภัตตาคารบ้านนาเด้พี่น้อง <laughs> จะมองข้ามเด้อ
ไปกินลาบก้อยอย่าลืมแจ่วแห้วผักเด้อติ
มาของอยู่ แดดส่องพอดี โอ้ คุ้ยคักมึง คักอีหลีพี่น้อง โอ้ <laughs> ปั้นข้าวเหนียวแบบคักๆพี่น้อง แล้วก็คุ้ยไว้ คุ้ยคักโลด
มื้อนี้เป็นเอาเนาะ
ฝนนี่ตก
บ่เย็นคือว่า
คุ้ยหลายคือสมกับหิวข้าวเนี่ย <laughs> หอมงาพี่น้อง ใส่มันใส่ คุ้ยแล้วบ่เบิดเทื่อ มันหลาย โอ้ คักพี่น้อง
มันคอ
มันคอแซ่บแฮง มันแซ่บกุหลาบงัวตัวเนี่ย งัว ง่วงขาเนาะ
คนหิว
ระหว่างลาบงัวกับอิหยัง ยายหลอนมักหยัง
มักตัวนี้แหละ
ตัวนี้บ่
แม่น
มันได้คุ้ยเนาะ มะเขือพี่น้อง โอ้ คุ้ยคักพี่น้องเอ้ย
ย่อยง่ายพร้อมเด้เพิ่น
หอม
ย่างไปคราวเดียวก็ย่อย
หอมงา ลมนี่เบิ่ง นี่ลมพี่น้อง ลมวีวีอยู่ คักบ่ อย่าว่าเด้ คุยหลายอย่าว่าบ่เบิดเด้ เอาเบิ่งติล่ะ ลองเบิ่งสิล่ะครับ เต็มถ้วยลองเบิ่งสิล่ะ คุยหลายเอา ไผว่าบ่เบิดเอาพุ้นน่ะ มันอิ่มตาจะอิ่มเร็วเท่านั้นล่ะ เครื่อง
อิ่มแล้วเว้ย
ได้อิ่มบ่ ได้อิ่มแล้ว
คำใหญ่หลายมันก็อิ่มตั๊วเนาะ สิไปกินหลาย
อิ่มเว้ย คำใหญ่ อิ่มอีหลี ข้าวเบาแว่งๆ นั่นแหละ
คันกินข้าวคำใหญ่นี่มันบ่พอข้าวได้อิ่ม
เนาะ
ข้าว
<laughs>
ว่ามันบักตูม
นี่ยังก็
ว่ามันบักตูมว่าข้าว
คุยคักเลยมัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
ทั้งหิวใส่คำบักใหญ่เบมเบมเบม
ลืมอะ ลืมดอกแค
กินได้ไหมหวาน
คำหนึ่งอ่ะ แซ่บแฮง ลองกินดูแซ่บ
เออ คันว่าแนวกินบ่อิ่มย่านบ่เอิ้นอยู่เด้อคันแนวนี้ <laughs> กินโผว่าโดยกินคำใหญ่ล่ะ
คำใหญ่มันแซ่บเนาะ ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทูแล้วก็ไอ้หยังก็ส้มผักบัว แซ่บของแท้พี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ เฮา กินง่ายๆ นึ่งผักนี่ โอ้ย เข้ากันเลย ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนปลาแห้ง ส้มเนื้อ ส้มหมู เสียงหยังวะ เสียงอันไอติมบ่ กินอยู่บ่ไอติม <laughs> กินข้าวแล้ว กินไอติมต่อพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเบิ่ง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง คำใหญ่ๆ แล้วจงแซ่บเนาะ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ย ค่ะ